สวัสดีครับ วันนี้มาดูวิธีการทำคลิป Overdub ตัวเองนะครับผม การ Overdub ก็คือการเล่นทับตัวเองนะครับ เหมือนกับแจมตัวเองนั่นเองนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวอย่างของการเล่นนะครับ ตัวเองเล่นเลย สอง คนเลยนะครับ ขึ้นไป สอง คนขึ้นไปนะครับ แล้วก็เอามารวมกันเหมือนกับเป็นวงนะครับผม โอเคเนาะ ประเด็นหลักก็คือนะครับ เราจะต้องเก็บ source ให้ดีนะครับ source คืออ่าสำหรับตัวอย่างในวันนี้นะครับ ก็จะเป็น part ที่ หนึ่ง ก็จะเป็นเหมือนกับ rhythm นะครับ เล่นคอร์ดนะครับ กับอีก part หนึ่งจะเป็นเล่นเมโลดี้นะครับบนกีตาร์นะครับผม สิ่งสำคัญก็คือนอกจากจะเล่นไม่ให้ผิดเลยแล้วนะครับ จะต้องเล่นด้วยความเร็วที่เท่ากันด้วยนะครับผมเนาะโดยที่วันนี้จะเป็นวิธีแบบง่ายๆนะครับ ง่ายๆทำได้ทุกคนนะครับ โดยใช้เทคโนโลยีที่มีอยู่แล้วในบ้านนะครับผม แต่สิ่งที่เราต้องใช้กำหนดจังหวะนั่นก็คือ metronome นะครับ metronome เนี่ยผมจะแปะไว้ตรงนี้นะครับ ว่าเป็นใช้แอปพลิเคชันไหนนะครับ ซึ่งฟรีนะครับผมฟรีเลยนะครับเนาะแล้วก็ทีนี้เราจะใส่หูฟังนะครับ อันนี้เราจะต้องอาจจะต้องการใช้โทรศัพท์อีกเครื่องหนึ่งหรือ iPad อีกเครื่องหนึ่งนะครับนะเป็นตัวบอกจังหวะนะครับให้กับเรา ทีนี้เราก็มาเซตจังหวะนะครับผมทีนี้เราก็จะมาเซตจังหวะนะครับที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแล้วกันนะครับเนาะเนาะหนึ่งร้อยยี่สิบนะก็จะได้ความเร็วประมาณนี้หนึ่งร้อยยี่สิบอ่านะครับ ทีนี้ผมก็จะเล่น part ที่หนึ่งนะครับกับ metronome แต่ว่า metronome เนี่ยในการเก็บ source เนี่ยห้ามให้เสียง metronome เข้าที่กล้องนี้เด็ดขาดโอเคนะครับเนาะอันนี้เป็นแบบการทำคลิปแบบง่ายๆอยู่เนาะจริงๆแบบสตูดิโอเขาจะมีวิธีการเก็บเสียงให้มันเคลียร์มากกว่านี้นะครับ แต่ว่าจะบอกว่าสิ่งที่เรามีอยู่ตอนนี้มันก็สามารถทำได้แล้วนะครับทำสนุกสนุกได้เลยนะครับผมทำได้ทุกบ้านเลยนะครับ ตอนนี้เด็กๆคนไหนมีความสามารถนะครับทำคลิปเล่นๆที่บ้านได้เลยนะครับ ด้วยวิธีนี้นะครับเนาะก็นี่ครับ metronome ก่อนเลยอย่างน้อยได้หนึ่ง part ที่เล่น metronome นะครับ ก็จะง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเก็บ source แรกก่อนนะครับ ใน part ของการตีคอร์ดนะครับ โอเค ผมใส่อุ้ยหูฟังไม่ถึงนะครับฟึบใกล้ๆหน่อยฟึบผมก็จะเก็บ source ละ one two one two three four.
อ่าโอเคครับ อันนี้ผมก็ยังเปิด metronome อยู่นะครับผมเนาะก็คือการเก็บ source ใน part แรกไปแล้วนะครับ จริงๆจะเอาให้ง่ายขึ้นนะครับ เราก็สามารถเอาไฟล์เนี่ยนะครับตีคอร์ดเนี่ยเอามานั่งฟังและโซโล่ก็ได้นะครับผมก็จะง่ายดีนะครับ แต่ตอนนี้ผมทำไปแล้วไงนะครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นเพลงที่รู้จักอยู่แล้วนะครับ ไม่มีทางหลุดแน่นอน แล้วก็เล่นกับ metronome เหมือนกันนะครับเนาะผมจะเก็บ source ที่สองนะครับที่เป็นเมโลดี้นะครับผม one อ่าโอเค อันนี้ก็จะเป็นการเก็บ source แบบคร่าวๆนะครับเนาะจริงๆแล้วอันนี้เป็นทางที่ทางที่ยากที่สุดนะครับ ทางที่ยากที่สุดตรงไหนนะครับ ตรงที่โดดเดี่ยวทั้งคู่เลยนะครับ ทั้งสองทั้งสองสอง part นี่โดดเดี่ยวทั้งคู่เลยนะครับ ก็คือได้เล่นกับ metronome ติ๊กตอกติ๊กตอกนะครับเนาะต้องบิวเอาเองนะครับในข้างในนะครับ ซึ่งถ้าทำได้จะเป็นเยี่ยมเลยนะครับ คือเป็น เป็นทำได้คือเยี่ยมเลยคือผมถ้าใครที่สามารถเล่น part เดียวเนี่ยแล้วสนุกได้เนี่ยคือเยี่ยมเลยนะครับ มันก็จะง่ายนะครับ ง่ายต่อการทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่า สามารถอัดได้แล้วหนึ่ง part ที่เป็น part คอร์ดเนี่ยนะครับ part คอร์ดสมมุติว่าเรากั้นใจตีคอร์ดจนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับ มันเสร็จหนึ่ง part แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ part นั้นนะครับมาฟัง แล้วก็โซโล่นะโซโล่บนคอร์ดก็จะสนุกกว่านะครับโอเคเนาะทีนี้เราเก็บ source ได้แล้วเราก็ไปดูวิธีการใช้โปรแกรมกันครับ